สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่าน วันนี้ผม King Psycho นะครับ วันนี้ผมจะหยิบยกคู่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงเตะในเวลาตีสองนะครับ คู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านและก็มาเยือนของเชลซี มาดูฟอร์มในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลนะครับ อยู่อันดับที่ สอง มี เจ็ดสิบห้า แต้ม แข่งไปแล้ว สามสิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ หก และแพ้ไป สี่ นัด สถิติก็เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับ สิบหก นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม และแพ้ไป หนึ่ง นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านเชลซีในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ สิบสอง มี สามสิบเก้า แต้ม แข่งไปแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ เก้า และแพ้ไป สิบสาม นัด สถิติก็เล่นเป็นทีมเยือนนะครับ สิบห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ และแพ้ไป เจ็ด นัด สกอร์ win rate อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ไป หนึ่ง นัด นัดล่าสุดนี้บุกไปพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านเชลซี ห้านัดหลังสุดนี้เอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับ ทำไปได้แค่เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับ เป็นทางอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ สี่ ครั้งและแพ้ไป หนึ่ง ครั้ง นัดล่าสุดนี้พบกันเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นทางอาร์เซนอลบุกมาเอาชนะเชลซีถึงถิ่นด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ดูจากสถิติของทั้งคู่นะครับ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีของอาร์เซนอลและเชลซีในการเก็บสามแต้มในค่ำคืนนี้ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงกับทั้งสองทีม แต่เมื่อมองความกดดันและดูเจ้าบ้าน คงต้องถึงเวลาเก็บชัยได้แล้ว เพราะหากยังไร้ซึ่งชัยนี่ก็คงต้องโบกมือลาโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สิบเก้า ปีไปได้เลย อีกทั้งสถิติเจ้าบ้านยังดูดีกว่าผู้มาเยือนนะครับ แถมความอัดอั้นที่ไม่ชนะใครมานานน่าจะมาปลดปล่อยในเกมนี้ ซึ่งน่าจะเปิดโหมดเกมรุกเอาตายได้แล้ว วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านปืนใหญ่ครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจกลุ่มบอลด้านการเงินทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมคิงไซโค้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุข สวัสดีครับ